วันนี้มิงก็มาทำการหยอดยานะคะ เห็บหมัดนะคะ น้องหมานะคะ ให้กับ เพื่อนๆนะคะ แล้วก็แฟนคลับเนี่ยได้ได้ได้ชมกัน แล้วมีแฟนของแฟนคลับด้วยอ่ะ แบบเบาๆเนาะก็วันนี้ที่ใช้บางคนอาจจะใช้เป็น Advocate หรือว่าเป็น อะไรนะ Frontline หรือว่าจะเป็นยาหยดที่ไม่มีทะเบียนหรือแล้วแต่แล้วแต่นะคะ ตัวที่มิงใช้มิงใช้เป็นยาหยดของไทยเป็นตัวนี้นะคะ ปกติมิงจะใช้เป็น Advocate ทีนี้แล้วก็เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ Frontline แต่ว่าพอดีมันหมดที่เพชรมันหมดก็เลยเจอตัวไหนเดือนนี้ใช้ได้ก่อนก็ใช้นะคะ ก็ใช้เป็นตัวนี้แทนนะคะ เผื่อใครเจอราคาก็จะไม่แพงมาก แต่มันเป็นยาของไทย ที่มิ้งเลือกใช้ตัวนี้เพราะว่าเขาบอกว่ามันควบคุมเรื่องพยาธิหนอนหัวใจด้วย ก็คือต้องดูตรงนี้ด้วยนะคะ วิธีการหยดนะคะ เคยมีเพื่อนคนหนึ่งตลกมาก คือเขาหยด กลางหลัง เราบอกให้หยดกลางหลังใช่ไหมคะ แต่คือนางไม่รู้บ้าหรือเพี้ยนหรือว่าความรู้สึกอะไรของนางก็คือหยด หยดตรงนี้ หยดกลางหลัง หยดท้องแล้วก็หยดที่ก้น ซึ่งมันเป็น <laughs> ไม่เคยเห็นเลย เกิดมาไม่เคยเจอ ทีนี้วันนี้ก็เลยจะมา ก็เลยคิดว่าเออหลาย ๆ ท่านก็คงจะหยดไม่เป็นเหมือนกัน ก็เลยจะมาลองทำให้ดูนะคะ ว่าการหยดเนี่ย จริงๆแล้วอ่ะ ก็คือหยดแค่กลางหลัง แล้วก็งดอาบน้ำไปเลยเจ็ดวันนะคะ ความเข้าใจ ผิดๆเกี่ยวกับการอาบน้ำเนี่ยต้องไปศึกษากันใหม่ เดี๋ยวจะ พูดไปในคลิปเอ่อไปในคลิปอื่นแล้วกัน ส่วนวันนี้คลิปนี้ก็จะมาเป็นหยดยาอย่างเดียวนะคะ วิธีการก็ง่ายมากเลย หาตำแหน่งกลางหลังก่อนนะคะ แล้วก็เอายานี้นะคะ หยดลงไปบริเวณตรงนี้ อ่ะพี่หลอด อ่า ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวขอกรรไกรหน่อยกรรไกรก่อน ตรงนี้ พี่หลอด พี่หลอดกอดคุณแม่ไว้ อ่ะ อือกอดกัน กอดกัน อ่า กอดกัน โอ้ไม่กอดก็ได้ หูมันหยิ่ง ตัวนี้ค่อนข้างจะหยิ่งนิดนึง จะมีช่วงบริเวณขาหน้าเนี่ยค่ะ ขาหน้าตรงนี้ แล้วก็หยดตรง ตรงนี้ระหว่าง เห็นเปล่า เห็นแต่พุงไหมคะใช่ไหม อ่า ตรงนี้หยดตรงไประหว่างตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะเอากรรไกรตัดก่อนแป๊บนึง หยดตรงนี้ คือช่วงระหว่างขาหน้า แล้วก็ก่อนจะหยดเนี่ยก็คือแนะนำให้อาบน้ำก่อนนะคะ เพราะว่าหลังจากหยดแล้วเนี่ยอย่างที่มิ้งบอกว่ามันอาบน้ำไม่ได้ไม่ต้องไปอาบน้ำเลยประมาณเจ็ดวัน เพราะว่ายาเนี่ยมันจะซึมเข้าสู่ผิวหนัง มันจะมีตัว Frontline ที่สามารถที่จะหยดให้กับหมาท้องได้ มิ้งก็จะเลือกหยด Frontline ให้หลอดแก้ว เพราะว่ามันจะไม่ซึมสู่กระแสโลหิตอะนะคะ ก็จะกระแสเลือดดีมากกระแสโลหิตแลดูแบบ ภาษาโบราณอะโอ้ยโอ้ยก็คือหยดเป็น Frontline แทน ส่วน Advocate ก็จะใช้ เอ่อเกี่ยวกับการกำจัดเห็บหมัด แล้วบางทีก็มีพวก ตามหมอสั่งก็ดีนะ แต่แต่มีพยาธิหนอนหัวใจเพิ่มเข้ามาด้วย Advocate อะแต่ Frontline จะไม่มีพยาธิหนอนหัวใจอะเดี๋ยวจะดูนะคะ ช่วงบริเวณสองขาหน้าคือช่วงนี้ หยดลงไปเลย ปึ๊บ แค่นี้เองไม่ยากเลยเห็นปะ แล้วก็หยดที่เดียวไม่ต้องไปหยดพุงหยดก้นหยดอะไรไม่ต้องใส่แล้ว ตรงนี้พอแล้วเป็นการกระจายที่ดีที่สุดแล้ว ก็เนี่ยแค่นี้เอง ยาหยด นะคะโอเคค่ะถ้าใครมีข้อสงสัยไงก็สอบถามมาได้นะคะถ้าเกิดว่าสะดวกตอบหรือว่าถ้ารู้ก็จะตอบถ้าไม่รู้ก็ไม่ตอบโอเคนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย